ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงศาลแม่ฮันนี่แล้วนะคะ ศาลแม่ฮันนี่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ มาถึงแล้ว ช่วงเช้าๆคนอาจจะยังไม่เยอะจ้ะ เพราะว่าสายๆอ่ะถึงจะมีคนเยอะหน่อย ตอนนี้เรามาถึงช่วงเช้าๆหน่อย อ่า พอดีมาเจอครูตั้มพอดี ครูตั้มก็กำลังมาทำช่องเหมือนกันจ้ะ เนี่ย คือศาลแม่ฮันนี่นะคะ ติดอยู่กับถนนใหญ่จ้ะ เส้นถนนศรีสะเกษอุบลราชธานี ลอตเตอรี่นี่เพียบเลย ใครชอบใบไหนลุ้นได้เลยจ้ะ อ่า ชมบรรยากาศดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือหน้าศาลนะจ๊ะ หน้าศาลแม่ฮันนี่ก็จะมีรูปปั้นทั้งรูปภาพ แล้วก็มีพวงมาลัยด้วย เขาบอกว่าแม่ฮันนี่ชอบสีแดง ส่วนมากก็จะมีมาลัยสีแดงกับดาวเรืองจ้ะ แม่เสี่ยงโชคแล้วนะคะ วันนี้แม่เสี่ยงโชคได้สามเจ็ด งวดก่อนแม่เสี่ยงได้เจ็ดสองก็ออกตรงๆนะ เดินออกจากศาลมาเจออุ้งอิงพอดีเลย น้องอุ้งอิงน่ารักค่ะ ตัวเล็กๆขาวๆ อ่า วันนี้โชคดีและเจอทั้งน้องอุ้งอิง เจอทั้งแม่หน่อย ได้มาไหว้ศาลแม่ฮันนี่พร้อมกันเลยวันนี้ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ